สวัสดีครับผมนะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ครับผม ก่อนเที่ยงนะครับมาแวะบ้านพี่เพชรพี่นัทนะครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อจ้า หลังจากที่ไม่ได้มาขึ้นมาหลายวันนะฮะไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะเขาทำอะไรกันอยู่นะวันนี้นะครับ สวัสดีครับ เปิดร้านไหมครับ เปิดร้านไหมครับ
ร้านไม่เปิด
อ๋อ ร้านไม่เปิด
เปิดแต่บ้าน
เปิดแต่บ้าน
บ้านเปิดทุกเวลา
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ในที่สุดช่างใหญ่เราก็มา
ใช่ช่างในตำนาน
ช่างในตำนาน ทำอะไรกันอยู่ครับ
อดิศรหายไปไหนตั้งนาน
ไม่ได้ไปไหน ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาเพราะว่า
อยู่บ้านพี่นา
ใช่อยู่บ้านพี่นาแล้วก็มีเวลาน้อย ก็เลยไปตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็นี่ไง มันเดินเหินไม่ค่อยสะดวกก็ไปที่เดียว
อ๋อแล้วนุกกี้ไม่มา
ไม่มาจะสอบแล้วเนี่ย
อ๋อ
จะได้เข้ากทมแล้วเนี่ย
เหรอ
อีก3 วันเนี่ยไปแล้ว
อ๋อจะเป็นเด็กเทพเลย
เออก็เลยมาบอกไว้ว่าจะไม่เห็น
3 วัน
นะ ไม่เป็นอาทิตย์เลยล่ะ
เหรอ
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์หน้าสอบ
อ๋อ
ก็คือจะเดินทางก่อนประมาณวันพฤหัสเดินทางก่อนเลย
แล้วไปพักไหน
นู่นแหละแถวๆที่สอบนู่นแหละ
อ๋อโรงแรมเหรอ
โรงแรม
อ๋อ
ก็จะไปเรื่อยๆนะพี่
อ๋อไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆอย่าไปเรื่อยๆขายโอ่ง
สอบอยู่นู่นแหละสวน ใช่
พอดีกลับมาห้องเก็บเสียงค่อยเสร็จพอดี
จริงเหรอ
ใช่
แล้วเจ้าของห้องอยู่ไหนอ่ะ
ฮะนั่งนั่งนู่นนู่นนู่น
เจ้าของห้อง นะ
บนบ้านเอาข้าวให้ลูกกิน
ไม่เจ้าของบ้านอ่ะรถมีรถกระบะอ่ะ
เจ้าของผับสามสลึง อ๋อ
<laughs> เจ้าของห้อง
ไปดูแลเมีย
อ๋อ
ไปดูแลเมีย
กลับมาวันไหนอ่ะ
ฮะไม่ทราบต้องไปถามเขาไปดูแลเมียที่เคารพ <laughs>
โอ้โห แล้วเป็นไงลูกชายเจ้า น้องโค้ก
ฮะ อุ้ยเรียกมันไม่เห่าเหมือนคนนะวู้
ฮะ
วู้วู้ไม่ได้ยินเสียงคนมันก็โว้ทั้งวันอ่ะ
พี่ต้องฝึกแม่ครับ แม่ครับ
เหรอต้องให้มันพูดบอก
ใช่เห็นพูด <laughs> สวัสดีครับพี่เพชรครับ
สวัสดีค่ะ นี่ไงเจ้าของผับสามสลึง
เออ เจ้าของผับนะครับ วันนี้
ปิดกิจการ3 วัน
ฮะ จริงเหรอ
ใช่
ทำไมปิดอ่ะ
นู่นไงข้างบนไง
อ๋อ
ทำห้องเก็บเสียง
นะฮะ
ปิดหลังคา
ได้ผมได้ยินข่าวมี FC มาแจ้งค่อยว่า
ว่า
พี่หนูนาได้ลูกคนได้ลูกตัวใหม่มาแล้ว
ใสเลยอยู่ใสล่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะอยู่ที่นู่นแหละ
เนาะ
บ้านสวนอ่ะ
เนาะ
เห็นว่าเหมือนกันกับพี่ใช่ไหม
แรกแล้วเขายังไม่ได้ดูคลิปดูไลฟ์หนูนาเลยนะเนี่ย
เหรอ
เออ
FC มาแจ้งค่อยว่ามาแล้วก็เลยงง
เนาะ
ตอนแรกบอกว่าวันพฤหัสสรุปว่ามาวันนี้หรือเปล่า
โทรไปหานาเลย
เออ
เดี๋ยวดิไม่ได้เปิดไลฟ์เดี๋ยวโทรหานา
อ่ะ สรุปมาวันนี้หรือมาวันพฤหัสนะฮะ มาดูกัน
ต้องไปดูกัน
ถ้ามาวันพฤหัสแอดไม่ได้อยู่นะครับแอดจะไปกรุงเทพนะฮะ
ถ้าอยู่เราก็ลงไปดูกันเนาะ
ถ้าอยู่นะใช่ พี่หนูนาจะได้พาโค้กไปเล่นเลยนะครับตอนนี้น้องอยู่หน้าบ้านเหรอฮะ
กินข้าวอยู่
อยู่หน้าบ้าน
อ๋อนะอ่ะเดี๋ยวมารอดู
กินข้าวกับไข่เจียว
นะนี่ผมอยากได้กระเป๋าเหมือนพี่เพชรเนี่ยแล้วไปซื้ออยู่ใส่อ้ายนี่กระเป๋าเน็บก้นนี่
เนี่ย
เออ
คืออยู่อันตรงนั้นเนี่ยบายพาส
เอาใบพัด
มันจะทางเข้าน่ะ
ตรงทางเข้าอ๋อ
จะมีร้านกระเป๋าใหญ่ๆนะ
ตลาดใบพัดนะ
ใช่
โอ้ยเมื่อวานค่อยก็ไปก็ไปเจอพี่มานาแต่ค่อยไม่เห็นกระเป๋า
โอ้ย FC บอกมาแล้วค่ะโค้กสอง
ฮ่าเห็นไหม
สอง
เนาะ
พอดีเลย ตอน พอดีมาแวะบ้านพี่นัทแล้วก็จะนี่แหละ ลงไปดูน้องโคกสองมาแล้ว
โค้กสองมาแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูที่หน้าตามันเป็นยังไง
ตัวผู้หรือตัวเมียมาส่องดูกับพี่นัทดีกว่าค่อยก็อยากรู้
เดี๋ยวเข้าไปดู มา
ไหนไหน
ค่อยก็อยากรู้ไอ้โค้กสองมันเป็นไง
ไหนไหนอะโคกสองหน้าตาเป็นยังไง
โอ้ยอันนี้อัดคลิปอยู่เน็ตหมุนติ้วๆเลยนะ
อ๋อกำลังอัพคลิปอยู่ เดี๋ยวค่อยดูตัวจริงเลยก็ได้ น่ารักเหมือนโคกเลย
หน้าเนาะหน้าเหมือนน้องโค้กเลยค่ะโอ้เดี๋ยวถ้าเอาไปนี่ค่อยไม่อุ้มลูกติดตัวกลับมาบ้านบอก
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าตัวผู้ตัวเมีย
FC ถามหน่อยเอาตัวผู้ตัวเมียตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมียครับ FC ครับ โอ
ถามหน่อยนะคะ
้
โอ้ยหนูบ่เราหลงรักใครง่ายๆเด้อ
<laughs>
FC เด้อนะคะบ่ได้หลงรักใครง่ายๆเด้อรักเดียวใจเดียวนะ
รักเดียวใจเดียวกันว่า
ใช่นะมีสองตัวก็พอแล้วเนาะ
นี่
โนอาอ๋อให้ชื่ออะไรนะให้ชื่อโนอา
ชื่อว่าโนอา
อ๋อชื่อโนอา
อืม
มาแล้วมาแล้วเหมือนโค้กนะคะ FC เนาะ
อืมแน่
อ๋อ อดิศรมาแจ้งข่าว
ค่อย FC แจ้งมาในไลฟ์สดเมื่อกี้ไปนั่งไลฟ์อยู่หน้าบ้านลุง
อ๋อตัวผู้เหมือนโค้กตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้
ชื่อโนอา
ชื่อโนอา
โอ้โห สุดยอดเลย
โอ้ชื่อฝรั่งซะด้วยเด้ออย่าเอาลูกค่อยไปเลยค่อยไอ้โค้ก
เออ <laughs> เดี๋ยว
กินข้าวอยู่
แล้วลูกเจ้าอยู่ไหนพี่
หน้าบ้านไปดูกินข้าวอยู่
เดี๋ยวไปดูโค้กกันดีกว่า
กินข้าวไข่เจียว
ฮะกินข้าวไข่เจียวด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะฮะน้องโค้กนะฮะนะว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโกกิกับโค้กนี่สวัสดีครับโกกิโค้กครับโอ้ย โกกิโกกิโกกิโค้ก สวัสดีครับ อยากได้ไปเลี้ยงจังเลย <laughs> น่ารักน่ารักนะฮะน้องโค้กนะฮะ โกกิก็หัวฟูๆหน่อยนะฮะ <laughs> ไอ้นางโกกิ ทำอะไรกันอยู่หนูๆนะ ฮะ อันนี้ก็ มันโถ โถ เฝ้าน้องโอ้โห มันโถก็เฝ้าน้อง เฝ้าเด็กๆสองตัว แต่รู้สึกว่าโค้กเขามีความสามารถพิเศษนะฮะเขาสามารถลงมาได้นะครับ บ้านนี้ก็มีน้องหมา3ตัวนะฮะมีหมั่นโถมีโค้กแล้วก็โกกินะฮะ อยากเล่นนะเขาอยากเล่น พอดีหลังบ้านกำลังต่อเติมเนาะกำลังทำบ้าน นะฮะ นู่น รั้วพอดีคอเลยครับ รั้วพอดีคอเลย หยอกพี่หมั่นโถเหรอ โอ้มีการหยอกพี่หมั่นโถนะครับพี่หมั่นโถก็เฝ้าน้องนะครับ เฝ้าน้องๆ โถ กันแค้วโคก โคกครับ น้องโคก โคกครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ดูเขาเล่นกัน เขาเล่นกันเด็กๆเขาเล่นกันนะดูเล่นกันนะเล่นกันนะเล่นกันนะ นี่ จ้าจ้า จ้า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  จ้าจ้าจ้า น่ารักจังเลยลูกสาวใครนะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม